เอา message ของ True ก่อนนะครับ เรา buy เพราะว่าเราบอกว่ามันคือ growth stock นะครับ ราคาหุ้นนะครับ ควรจะ reflect เรื่องของการเป็น growth นะครับ ภาพเหมือนกันเลยไตรมาสสี่นะครับของของ True เนี่ยจะเดินหน้าทำ new high นะครับในแง่ของ core
อืม
แต่รอบนี้อาทิตย์มันจะแตกต่างกับสามไตรมาสที่ผ่านมาสำหรับปีนี้ เราเห็นอยู่แล้วว่าตัว True เนี่ย core profit เนี่ยมันทำ new high ตลอดเวลา แต่ด้วยความที่เขาต้องมีการบันทึกด้อยค่าตัวสินทรัพย์เนาะ
ครับ
นะมันทำให้ตัว net profit เนี่ยมันดูไม่ได้สูงมากนะครับ แต่ไตรมาสสี่นะครับ มันเป็นไตรมาสที่เขาจะไม่เขาจะบันทึกนะ แต่อาจจะน้อยมากๆละสำหรับเรื่องของการทำด้อยค่าตัวสินทรัพย์นะครับ มันจบแล้วตั้งแต่เดือนตุลา นั่นแปลว่าที่เราเห็น net profit ของ True วิ่งอยู่ระดับพันสองพันมันจะขึ้นมาเลเวลใกล้ๆ ห้าพัน ล้าน
อืม
นะครับ
ครับ
กันเลยนะครับ พี่ตอกย้ำอีกนิดนึงว่าถ้าเกิดว่า Advance ราคาหุ้นขึ้นไปได้ เพราะว่ากำไร New High ถามว่าทำไม True จะขึ้น ราคาหุ้นจะขึ้นไปที่ New High ไม่ได้
อืม ครับ
อ่า เรามาดูเรื่อง valuation นะครับ แต่พี่บอกแบบนี้ก่อนว่าภาพในไตรมาสสี่จะหน้าตาแตกต่างกับในช่วงสามไตรมาสแรกของปีนี้ โดยการที่จะไม่มีเรื่องของการทำด้อยค่ามากวนเรื่องของกำไรอีกแล้ว ที่เราจะเห็นว่ากำไร net profit พัน สองพัน ล้าน มันจะเพิ่มไปใกล้เคียงกับ ห้าพัน ล้าน
อืม
นะครับ
ครับ
เหตุผลเดียวกันเลยครับอาทิตย์ที่ตัว True เนี่ยจะมีกำไรที่มันเป็น new high เพราะว่ามันเจอช่วง high season ในไตรมาสสี่พอดีนะครับ ค่าใช้จ่ายของ
อืม
True เนี่ยมากกว่า Advance คือหนึ่งเดือนที่ True ได้ save ค่าใช้จ่ายเพิ่มในไตรมาสสี่เนี่ย แต่ถ้าเกิดเทียบฐานกำไรเนี่ย เอฟเฟกของ True เนี่ยมันมากกว่า Advance อยู่ละ
ครับ
ค่าใช้จ่ายการตลาดหน้าเดียวกันคือเพิ่มขึ้นจากไตรมาสสามแต่ไม่เท่ากับไตรมาสสี่ของปีปกติ เพราะว่ามีการไว้อาลัยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่พี่อยากจะไฮไลท์ตัว True นะครับ ซึ่งตลาดน่าจะ concern กับตัว True คือ message ที่เราได้จาก management เมื่อวานนี้คือบอกว่าไอ้ตัว net add ที่เราเห็นว่ามันหล่นไปเยอะๆในช่วงไตรมาสสองไตรมาสสามเนี่ยมันเป็น เอฟเฟก
อืม
นะครับจากสองเรื่อง network ล่มแหละอันเนี้ยชัดเจนนะครับ อันที่สองคือเขามีฐานลูกค้าที่เป็นระบบเติมเงินที่เป็นพวกแบบ ซี เอ็ม วี พวกพม่ากัมพูชาด้วยนะครับ รวมถึง tourist ก็เป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นพอในช่วงไตรมาสสองไตรมาสสามนะครับ
ครับ
ช่วง tourist ที่ไม่ดีไอ้เอ่อเอ่อ ซี เอ็ม วี นะครับไม่ค่อยจะดีเนี่ยมันก็มีผลกระทบต่อลูกค้าของ True แต่สิ่งที่ Management ยืนยันกับเราอะนะครับว่าเดือนตุลาเนี่ยเขาเห็น Net Add หรือว่าลูกค้าส่วนเพิ่มที่เข้ามาในระบบเนี่ยเพิ่มขึ้นแล้ว
อืม
อ่าเพราะฉะนั้น negative ตอนนี้มัน turn มาเป็น positive ละแล้วดูกันว่าสิ่งที่ management พูดเนี่ยมันจริงไม่จริงตอนงบออกนะครับถ้าเกิดเป็นภาพแบบนี้นะครับความกังวลในเรื่องของตัว True เนี่ยเราคิดว่ามันจะน้อยลงนะครับ ราคาหุ้นนะครับก็ควรจะวิ่งตามตัว earning ด้วยนะครับนั่นคือภาพที่เรามองไว้สำหรับตัว True นะครับไปดูเรื่องของไอ้ตัวสไลด์ด้านขวานะครับเพื่อจะให้เห็นภาพนะครับอาทิตย์เราดูด้านบนก่อนเนาะ ตัวด้านบนคือกำไรนะครับในแง่ของกำไรปกติที่ตัดเรื่องของ
ครับ
ไอ้ด้อยค่าออกนะครับอาทิตย์จะเห็นว่ากำไร True เนี่ยมันวิ่งเป็นขาคือจากจาก loss นะครับในช่วงไตรมาสสี่ของปีสองพันยี่สิบสามเนี่ยมันขึ้นมาเป็นบวกพอขึ้นมาเป็นบวกเนี่ยมันขึ้นเป็นขั้นบันไดเลยนะ
อืม
ปกติเราบอกว่าขึ้น year on year มันไม่น่าตื่นเต้นแต่อันเนี้ยมันไม่ใช่
ครับ
year on year ธรรมดามันขึ้น Q on Q ด้วย มีหลุม ตอนเดียวเลยคือ network ล่มในไตรมาสสองของปีสองพันยี่สิบห้า นะครับ
อืม
พอไตรมาสสามกลับมา new high อีกแล้ว ไตรมาสสี่อย่างที่เราบอกว่ามันควรจะเห็นตัวกำไรปกติขึ้นไป ห้าพันหนึ่ง แต่กำไรปกติรอบนี้มันจะวิ่งมาเป็นกำไรสุทธิด้วยเพราะว่าการด้อยค่าจะน้อยลงแบบมีนัยสำคัญเพราะว่าเขาเสร็จเรื่องของการทำ impairment ในช่วงเดือนตุลาไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับเรารู้อยู่แล้วว่าตอนนี้ True กลับมาจ่ายเงินปันผลเนาะยังมีอีกครั้งหนึ่งนะครับ management ยืนยันว่าในไตรมาสสี่จะมีไอ้ตัวเงินปันผลอีกครั้งหนึ่งแล้วปีหน้าเนี่ยจะจ่ายเหมือน Advance คือครึ่งปีจ่ายที
อืม
นะครับ yield สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีกอันนึงที่เราอยากให้นักลงทุนดูนะครับก็คือไอ้ตัวกราฟด้านล่างนะครับตัวนี้พี่บอกอะไรนะครับพี่ทำให้มาดูว่า valuation ของ True ปัจจุบันเนี่ยมันยังต่ำกว่า Advance นะครับไม่ว่าจะมิติไหนนะครับมิติ อี วี per EBITDA ของ Advance เก้าจุดห้า True เจ็ดจุดสาม พี อี Advance เกือบเกือบยี่สิบเท่านะครับของ True ประมาณสิบเจ็ดเท่า ด้วย earning ที่เราบอกว่ามันกำลังจะทำ record แล้ว earning ที่มันเป็น record เนี่ยมันกำลังจะ translate มาเป็น net profit ที่แข็งแรงของ True นะครับ
ครับ
เราก็เลยว่ามันควรไหมที่ตัวตัว True เนี่ยจะต้องมีตัว valuation เนี่ยที่เทรดที่ discount เมื่อเทียบกับ Advance นะครับคำตอบของเราคือไม่ถ้าไม่
อืม ครับ
นั่นแปลว่าราคาหุ้นตัว True เป็น laggard play ควรจะ catch up Advance ได้เพราะงั้นเรายังคิดว่าราคานี้สำหรับตัว True น่าสนใจแม้ว่าขึ้นมาแล้วนะครับ target ที่เราให้ True เนี่ยคือ สิบแปดบาทยี่สิบ Advance สามร้อยหกสิบ ครับอาทิตย์